มาดูคิวเลนกันครับ ตรงนี้ดักซุ่มแล้ว ไวโอเลตครับ แม่เดินเนิบๆไม่รู้ตัวแล้วโดนเลยครับ เรียบร้อย
You have defeated an enemy. Ally has been defeated.
นี่พ่นพิษครับ นาตันย่า อ้าวนี่ครับ หลบพุ่มอยู่ครับ แพนด้าครับ เรียบร้อยครับอย่างนี้ หลบพุ่มแต่โดนเขาหาพบครับ
Your team has destroyed a tower.
นี่ครับ บัตเตอร์ฟลาย เรียบร้อย บัตเตอร์ฟลายครับ ต้องโดนครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับ โดนคิวเลนสอยหลังไป
An enemy.
คะแนนมาเป็นอันดับที่สองนะครับ สิบเอ็ด คะแนนครับ แพ้ให้กับพี่หมึกเขาไปนะครับ แต่ดูสแตทครับ ทำความเสียหายมากที่สุดและทีมไฟท์มากที่สุดครับ มีฟลอเรนติโนอยู่คนเดียวครับ ก็เข้าไปสอยซะหน่อยครับ นี่ครับ เรียบร้อยอย่างฉับไว
You have defeated an enemy.
ซิปอมมาครับ
Your tower has been destroyed.
มาปล่อยแล้ว อ้าวได้เจลเซียนเฉยครับ ไปได้ตอนไหนครับ เนี่ยมองไม่ทันเลยครับเนี่ย โอ้โห
Enemy.
มันไวจริงๆ
An ally has been defeated.
เอาครับ ช็อตนี้ซิปเรียกรวมแล้วครับ อมไปแล้ว ซิปหมุนโรเข้าไปแล้วปล่อยออกมา โอ้โหนัวกันมันครับอย่างนี้ แล้วฝั่งตรงข้ามนี่ยกทีมครับ อย่างนี้ไม่รอด เรียบร้อย โอ้โห สวยครับ ช็อตนี้
Defeated. An enemy has been defeated.
นี่ครับ มากับเพื่อนครับวันนี้ เพื่อนของเราเล่นแวนนะครับ นี่ครับ คิว สิบเอ็ด คะแนน แต่ว่าคะแนนค่อนข้างที่จะน้อยครับ เพราะว่าตายเยอะไปหน่อยครับ เกมนี้ แต่ว่าในเรื่องการทำ damage และ teamfight ก็ยังมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ สำหรับแมตช์นี้ครับมากับเพื่อนสามคนเลยทีเดียวครับ ทั้งน้องโด่ง Boxser แล้วก็น้องพีครับ Meow นั่นเองครับ เดี๋ยวดูว่าสามฐานเสือครับคิวเลนเอลเซียนแล้วก็ฟอเรนจะเป็นยังไงครับ เตียวเซียนมาแล้วครับ ปึ๊บแช่สองครับแล้วซาต้าล่วงลงไปแล้วหนึ่งศพ แล้วตามไปด้วยไวโอเลตครับ double kill ครับ แล้วยิงอยู่ตรงนี้ โอเมก้า โดนแช่ไปครับหนึ่งช็อตแล้วแช่ช็อตที่สองแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับเตียวเซียนได้ไป ตรงนี้แช่รอก่อนไม่โดนครับ แม่โอเมก้าพยายามเข้ามาครับ เรียบร้อยอยู่ดีครับแล้วตรงนี้ซิลมาโดนวง ultimate เข้าไปครับล่วงไปเลย ตรงนี้สู้กันอยู่ครับตรงกลาง ไวโอฉีกตัวมาแล้วครับแช่ซะหน่อย โดนด้วยครับโดนครับเรียบร้อยแช่ครั้งที่สองทันทีครับเรียบร้อยหายไปเลยครับ นี่ครับแมตช์นี้ก็ให้น้องสองคนช่วยกันแบกนะครับโอ้โหล่อกันไปคะแนนคนละสิบคะแนนครับเตียวเซียนก็ ถือว่าทรงๆนะครับ แมตช์นี้ยังมาพร้อมกับน้องโด่งแล้วก็น้องพีเหมือนเดิมครับ โด่งมาในคาเฟนี่ครับส่วนพีมาในฮายาเตะ ส่วนเราก็เล่นช้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ช็อตนี้ก่อนสาดน้ำเข้าไปแล้วนวงครับตู้เล่นเรียบร้อยครับ
An enemy has been defeated.
เดินเป็นหมู่คณะด้วงมาครับด้วงพยายามใส่ skill คาเปนี่ครับช้างเข้าไปช่วยก่อนแล้วก็ kill ลงไปได้ครับ เสร็จช้างไหมครับสำหรับคลิกเน็ก
You have defeated
ตรงนี้มาครับ ช้างวิ่งเข้าไปแล้วฟื้บเข้าไปครับได้เทลแอนนัสไปก่อนแล้ว แล้วตรงนี้ก็สาดน้ำเข้าไปครับ ตรงนี้เซฟิส นี่ครับช้างเข้าไปแล้วครับ เอาเซลฟิสไปก่อนศพแรก ตรงนี้คู่ต่อสู้อยู่กันเยอะครับสาดน้ำเข้าไปก่อนให้หน่วงแล้วเข้าไปเปิด ultimate เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับตรงนั้น แหมทำเป็นหนีแล้วเรียกเพื่อนมาครับ เพื่อนมากันสองสามคนครับ อ้าวเพื่อนเราโดนดึงเข้าไปครับต้องเข้าไปช่วยหน่อย ตรงนี้เซฟิส เรียบร้อยตูเลนกับเซฟิสครับโดนไปสองเลยทีเดียว อืม ทีมงานคุณภาพจริงๆครับ แล้วก็ชนะไปเลยครับ คะแนนมาเป็นอันดับที่สองครับโอ้โห assist ยี่สิบเอ็ด ครั้งเลยทีเดียวครับสำหรับช้าง teamfight มาเป็นอันดับสองครับโอ้โหสูสีกับคาเปนี่เลย